รถยนต์เปลี่ยนยางใหม่จำเป็นต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อหรือไม่แบบไหนดี หลายคนนะครับสงสัยเรื่องนี้ทักมาสอบถามครูตั๋งโดยเฉพาะมือใหม่ๆครูตั๋งแนะนำแบบนี้นะครับเวลาที่เราไปเปลี่ยนยางรถของเราทุกครั้งนะครับหากเป็นไปได้ให้เราทำการตั้งศูนย์และถ่วงล้อทุกล้อเสมอโดยปกติเวลาที่เราไปเปลี่ยนยางตามร้านยางใหญ่ๆที่มีบริการนะครับเขาจะมีโปรอยู่ในชุดราคาเปลี่ยนยางอยู่แล้วนะครับก็คือแถมบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีอยู่แล้วก็ให้ดำเนินการตั้งศูนย์และถ่วงล้อไปเลยการตั้งศูนย์นะครับช่วยในเรื่องของการตรวจเช็คมุมล้อมุมเลี้ยวการคืนพวงมาลัยแก้ไขอาการความผิดปกติการกินหน้ายางนะครับด้านนอกหรือด้านในนะครับและได้เป็นการตรวจเช็คนะครับตัวช่วงล่างถ้าหากมีปัญหาก็จะได้ทำการแก้ไขได้ทันนะครับส่วนในเรื่องของการถ่วงล้อครูตั๋งแนะนำว่าเป็นไปได้นะครับให้เราบอกทางร้านไปเลยให้ถ่วงล้อทุกล้อเพราะจะได้ง่ายในการสลับยางนะครับการถ่วงล้อช่วยในเรื่องของการ balance ในการหมุนน้ำหนักของยางกับล้อแม็กนะครับให้มันหมุน balance กันป้องกันการเกิดอาการพวงมาลัยสั่นในขณะที่วิ่งด้วยความเร็วประมาณแปดสิบหรือหนึ่งร้อยนะครับรถใครนะครับที่เราเปลี่ยนยางมาใหม่แล้ววิ่งหรือว่ารถที่ใช้งานอยู่ตอนนี้วิ่งประมาณแปดสิบ หนึ่งร้อยแล้วพวงมาลัยเกิดอาการสั่นนะครับอันนี้แนะนำว่าให้เราไปที่ร้านยางทำการถ่วงล้อคู่ด้านหน้าใหม่นะครับแล้วลองวิ่งดูส่วนใหญ่ก็จะหายเป็นปกติแต่ถ้าหากถ่วงล้อใหม่แล้วยังมีอาการพวงมาลัยสั่นอันนี้จำเป็นต้องตรวจเช็คพวกช่วงล่างปีกนกบูทนะครับพวกโช้คต่างๆว่ามีปัญหาหรือไม่ในกรณีที่เรานำยางไปเองนะครับไม่มีราคาโปรรวมอยู่เขาจะคิดเงินเพิ่มนะครับตั้งศูนย์กับถ่วงล้อแนะนำว่าให้เราตรวจเช็คดูแบบนี้ก่อนนะครับถ้าหากศูนย์ล้อรถของเราไม่มีการเลี้ยวดึงพวงมาลัยหรือขับตรงๆแล้วไม่มีการดึงพวงมาลัยหรือยางไม่มีอาการกินนอกกินในนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องตั้งศูนย์ล้อใหม่ก็ได้นะครับแต่การถ่วงล้อแนะนำว่าให้ถ่วงทั้งสี่ล้อทุกครั้งเสมอและอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนยางให้ตรวจเช็คความผิดปกติของระบบเบรกช่วงล่างต่างๆด้วยเลยหากมีตรงไหนชำรุดหรือมีความผิดปกติให้รีบแก้ไขก่อนที่จะเกิดปัญหาต่างๆบานปลายตามมาใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ